ทุกคนดู เห็นไหม เขาขนมันมาให้อีกแล้วนี่ นี่ นี่ เห็นไหม มันหัวอย่างใหญ่เลยนะ เอาดู ดู <laughs> ใครอยากได้มาเอาเด้อ
ดูสี
เอาดูสี ดูสี โอ้โห สีสวย สีสวย เห็นไหม ของจริงนะเนี่ย ไม่ใช่ของเล่นนะเนี่ย โอ้ นั่น เห็นไหม วันนี้มีคนมาเอาถึงบ้าน เห็นไหม มันหัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้โห สุดยอด อร่อยนะ นี่เห็นไหม นี่เขามาเยี่ยมเยียนเจ๊สายลมอีกแล้ว คุ้นหน้าคุ้นตาใช่ไหม เห็นไหม คนหล่อนะเนี่ย มาถึงนี่เลย ช่างใหญ่จะกิน จัดให้จ้าอีกแล้วนะคะ มันหัวใหญ่ๆ นะจ๊ะทุกคน ต้มก่อน ต้ม ก็ต้มใส่เกลือเฉยๆ นะคะ ต้มใส่เกลือเฉยๆ ต้มให้มันสุกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาออกมา เอาออกมาเสร็จแล้วก็ใส่กะทิใส่น้ำตาลอย่างนี้ค่ะ เป็นบวดมัน บวดมัน มันบวดอะไรเนี่ยค่ะ แล้วแต่จะเรียกเนาะ บวดมัน มันบวดอะไรสักอย่างนึงเนี่ยจ้ะ นี่ เห็นไหม เดือดบัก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  ต้มเสร็จก็เอามาหั่นๆ อย่างเงี้ยค่ะ หั่นหั่นหั่นเสร็จแล้วก็เอากะทิใส่ เอาน้ำตาลใส่ นี่ ก็จะเป็นบวดมันค่ะ บวดมัน บวดมันนะคะ นี่ทุกคนก็เอาน้ำตาลใส่เข้าไปเลย แล้วเอาเกลือใส่เข้าไปหน่อยนะคะ แล้วก็รอมันเดือดนะคะ กะทิก็ซื้อเป็นกะทิกล่องค่ะ ไม่ต้อง เพราะว่าไม่ได้ออกไปซื้อกะทิที่มันเป็นโลๆ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็รอมันเดือดเนาะ เนี่ย บวดมัน มันบวดอะไรประมาณนี้จ้ะทุกคน นี่เนาะ ก็เดือดแล้วนะจ๊ะ วันนี้ทำอย่างเยอะเลยเนาะ นี่เต็มกระทะเลย ใส่หม้อน้อยไม่ได้นะคะ วันนี้ วันนี้เต็มกระทะเลยนะจ๊ะ อันนี้แกงบวดมัน มันบวดแกง แกงบวดมันอะไรนี่แหละ แล้วแต่จะเรียกค่ะ นี่เห็นไหม วันนี้เยอะ วันนี้เยอะนะคะ เต็มกระทะเลย เต็มกระทะเลยนะ ให้ช่างใหญ่ ให้ช่างใหญ่กินจุกจุก กินเผือกกินมัน อยู่บ้านสวนก็ต้องกินแบบนี้นะจ๊ะ ทุกคนกินหัวเผือกหัวมัน ก็อร่อยดีนะจ๊ะทุกคน นี่เรียบร้อยแล้ว เดือดบัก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 แล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็ได้ต้มมันนะคะ มันอันนี้ค่ะ มันม่วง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 เนี่ยจ้ะ ก็จ้างเขาถางสวนเนาะ มันก็เลยโผล่ขึ้นมา เนี่ยค่ะ ทุกคน ช่างใหญ่ก็จะกินเนาะ ต้มใส่เกลือ ต้มใส่เกลือเฉยๆ เนี่ยจ้ะ มันนะจ๊ะ มันนะจ๊ะ เห็นไหม สีม่วงสวยงามเนาะ รอมันสุก รอมันเดือดนะจ๊ะทุกคน